ภายใต้สายตาของคนนับไม่ถ้วนมีผู้คนมากมายได้หลับตาลงและดึงหลิงชี่ที่อยู่รอบตัวเข้ามาในร่างกายของตัวเองด้วยความเร็วที่น่าทึ่งนี่คือการทะลวงผ่านระดับการบ่มเพาะ นี่มันโจหลินมองไปที่คนเหล่านั้นด้วยความแปลกใจทะลวงผ่านหรือ เซินถูเซอร์เถิงกวงและคนอื่นๆต่างก็อ้าปากค้างแววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อทุกคนต่างก็มองไปยังคนที่ทำการทะลวงขอบเขตผ่านเป็นตาเดียว ได้ผล ยังไม่ได้พูดถึงเนื้อหาแต่แค่พูดบทนำก็ทำให้คนหกคนทะลวงผ่านการบ่มเพาะได้แล้วหรือตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่การทะลวงขอบเขตกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายเช่นนี้แค่ฟังคำพูดไม่กี่คำก็ทำให้ทะลวงผ่านได้แล้วหรือในหัวของทุกคนพลันว่างเปล่าขณะเดียวกันก็ลอบกลืนน้ำลายลงคอแบบไม่รู้ตัว ทุกคนต่างก็พูดอะไรกันไม่ออก แม้แต่ตัวจางอยู่เองก็ยังตะลึงไปด้วย แค่พูดถึงเรื่องการบ่มเพาะก็ทำให้คนหกคนทะลวงผ่านได้โดยตรงเลยหรือ นี่คือทักษะหลอกลวงหรือพลังของมันจางอยู่ช็อกในใจทรงพลังทรงพลังเกินไปแล้ว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมระบบถึงได้บอกว่าทักษะหลอกลวงนั้นทรงพลังยิ่งกว่าการมองทะลุ จนตอนนี้จางอยู่ก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่ระบบบอกมา โอเสินเฟิงมองไปที่จางอยู่และตะโกนขึ้นมาในใจเจ้าสำนักนี่คือพลังของยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่แค่พูดไม่กี่คำก็ทำให้หลายคนทะลวงผ่านการบ่มเพาะได้แล้วในโลกนี้คงมีแต่เจ้าสำนักเท่านั้นที่ทำได้ ในสายตาโอเสินเฟิงแล้วฉากนี้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ โชคร้ายที่ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าสำนักยกเว้นข้าพวกเขาอาจจะคิดไม่ถึงว่าเจ้าสำนักคือยอดฝีมือที่กลับมาเกิดใหม่โอเสินเฟิงไม่เคยทึ่งในตัวจางอยู่ได้มากขนาดนี้มาก่อนเขามองไปที่จางอยู่ด้วยสายตาเคารพราวกับอีกฝ่ายเป็นเทพเจ้า ไม่มีใครรู้ตัวตนของจางอยู่ยกเว้นแค่เขาเขาภูมิใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ผ่านไปสักพักพวกที่ทะลวงขอบเขตผ่านก็ได้ลืมตาขึ้นมาได้ จากนั้นพวกเขาก็โค้งให้กับจางอยู่ด้วยความเคารพขอบคุณสำหรับการชี้แนะ ท่าทีของเขาที่มีต่อจางอยู่นั้นดูเคารพยิ่งกว่าเดิมสายตาของพวกเขาถึงกับแสดงความบ้าคลั่งออกมา บังเอิญว่าในหมู่หกคนที่ทำการทะลวงผ่านนั้นมีคนหนึ่งที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนเขาอยู่ที่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำและทะลวงขึ้นมาถึงขั้นกลางได้ถึงแม้ว่าพลังจะยังไม่เสถียรแต่ถ้าหากมีเวลาอีกสักหน่อยไม่นานเขาก็จะปรับตัวเข้ากับพลังที่ได้มาใหม่ได้ ในหมู่หกคนนี้คนที่ทะลวงผ่านขึ้นไปขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางนั้นดูตื่นเต้นที่สุด ก่อนที่จางอยู่จะทำการสอน ตอนนั้นเขาก็ยังลังเลอยู่ว่าควรจะกลับไปดีหรือไม่ยังไงสักความรู้ในขอบเขตฉีส่วนก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเขาหลังจากที่ลังเลอยู่นานเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อและนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ทำให้เขาทะลวงผ่านขอบเขตของตนได้ โชคดีที่ข้าไม่กลับไป ชายคนนั้นดีใจเป็นอย่างมาก เสียงของคนโดยรอบได้ปลุกสติของเขาขึ้นมา เจ้าสำนักทุกคนต่างก็เงยหน้าขึ้นมองจางอยู่ด้วยความตื่นเต้นการเปิดชั้นเรียนนี้ยังไม่จบตอนนี้พวกเขาพากันตื่นเต้นซะจนตื่นเต้นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว โดยเฉพาะพวกที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนในเมื่อมีตัวอย่างของคนที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนที่สามารถทะลวงผ่านได้พวกเขาจึงไม่อาจจะทำใจเย็นลงได้ พวกเขาไม่กล้าที่จะมองข้ามสิ่งที่จางอยู่จะสอน ตราบใดที่มันช่วยให้พวกเขาทะลวงผ่านไปได้แม้ว่าเนื้อหาที่จางอยู่พูดนั้นจะเป็นเรื่องการกินหรือการนอนแต่พวกเขาก็จะตั้งใจฟังและจะมันให้ขึ้นใจ ตอนนั้นทุกคนต่างก็สาบานในใจว่าจะตั้งใจฟังสิ่งที่จางอยู่พูดออกมาทุกคำแม้แต่อาจารย์ที่สอนพวกเขาตอนเด็กๆก็ยังไม่เคยเห็นพวกเขาตั้งใจได้ถึงเพียงนี้ ข้าแค่พูดเรื่องทั่วไปแต่กลับมีคนทะลวงผ่านได้ มันคือชะตาของพวกเจ้าเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าจางอยู่มองไปรอบๆและพูดขึ้นมา อีกอย่างแล้วข้าหวังว่าทุกคนจะเงียบถ้ามีคนทะลวงผ่านก็ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรือถ้าหากต้องการจะขอบคุณข้าก็จงเงียบและรอให้ข้าสอนเสร็จก่อน ท่าทีที่เฉยเมยของเขาราวกับว่าการทะลวงผ่านของหกคนนี้คือสิ่งที่เขาคิดไว้อยู่แล้ว